มาเที่ยวชายทะเลแหลมแม่พิมพ์ มีคนลงไปเก็บมีคนลงไปเก็บน้ำทะเล เดี๋ยวอ๋อยกำลังจะถ่ายเก็บภาพส่งโตโต้ เรากำลังจะลงไปชายทะเล เอาถ่ายส่งโตโต้หน่อย มีคนมาเล่นน้ำชายทะเล เอาถ่ายส่งโตโต้หน่อยโตโต้นี่มาดูนี่ นี่มามาเล่นน้ำทะเลกัน ยาอิด ยาอิดโบนัส เจ๊แมว เล่นน้ำทะเลกันอยู่ มาเก็บน้ำทะเล เก็บน้ำทะเลไปฝากโตโต้ อ่ายาเอ๊จะเก็บน้ำทะเลไปฝาก
ไปเรื่อยๆเออเนี่ย